สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง วิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ กลับมาพบมาเจอกันนะครับ อ่ากับแอดวิไลช่วงบ่าย อ่าทางช่อง YouTube นะครับ อ่าเป็นอย่างที่แอดวิไลคือว่าแบบนี้นะครับ ก็คือแอดวิไลแจ้ง เอฟ ซี ไปนะครับแอดวิไล อ่ามีการสร้างเพจขึ้นมานะครับ อ่า ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่บางท่านนะครับ ไปติดตามทางเพจให้น้ำแน่นะครับ อ่าใน ชื่อนะครับ วิไลให้โชคแฟนเพจนะครับอ่าฝากเขาไปติดตามนำ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังแรงใจแอดวิไลนำนะครับ อ่าดูเพจจริงนะครับ อย่าไปดูเพจปลอมนะครับแต่กี้เพจปลอมนะครับ เอาคลิปของแอดวิไลนะครับ ไปลงทางเพจให้เจ้าไลน์นะครับ ก็เลย อ่า แอดวิไลก็เลยตัดสินใจ อ่า สร้างเพจขึ้นมานะครับ เพื่อว่า เอฟ ซี จะได้ติดตามกัน อ่าวิไลให้โชคแฟนเพจนะครับ นั่นคือเป็นเพจของแอดวิไลนะครับเพิ่งเปิดไป อ่าเพิ่งเปิดไปเมื่อวานนี้นะครับ อาจารย์ได้ก็ฝากติดตามนำนะครับ ก็เลยต้อง เพิ่มเวลานะครับ หาเวลาอ่าบ่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็ อ่าทางช่องเพจนะครับ ทางเพจนำ แอดวิไลก็ต้องหาเวลาลง ทั้งสองช่องนะครับ ก็คือทางช่อง YouTube แล้วก็ ทางช่อง แฟนเพจนะครับ ก็คืออ่าทางเพจนะครับ วิไลให้โชคแฟนเพจนะครับ ฝากติดตามนำนะครับ อาจารย์ได้ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ล่วงหน้านะครับ ที่ คอยติดตามให้กำลังแรงใจแอดวิไลมาโดยตลอด การทำคลิปกะคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ยังยึดหลักเก่าเหมือนเดิม เป็นแนวทางนะครับ คือเก่า ทาง วิไลให้โชคแฟนเพจนะครับ สำหรับช่วงบ่ายของมื้อนี้นะครับ เป็นวันศุกร์ที่ห้านะครับหลังจากช่วงเช้าแอดวิไลกับปล่อยไป สองสาม คลิป แล้วก็แอดวิไลกับไป ประชุมลูกบ้านนะครับ จัดประชุมประจำเดือนพร้อมช่วงสามโมงเช้านะครับ แล้วก็ ประชุมประจำเดือนแล้วก็ประชาคม ผู้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรนาปีนะครับ ก็คือไร่ละ หนึ่งพัน บาท ของรัฐบาล เพิ่น ซอยเหลือเกษตรกรมานะครับ ก็เลยไปประชาคม ตามมาตรการของทางรัฐบาลเพิ่น นะครับก็ต้องมีการประชาคมว่า เกษตรกรท่านนี้ท่านนั่นนะครับ ยังคงทำหน้าทำไรอ่า อ่ากี่ไรแต่ละคนนะครับก็มีการประชาคม แล้วก็นำเอกสารส่งทาง เกษตรอำเภอต่อไป ครับส่วนใหญ่แล้วนะครับต่อไปนี้ก็คือ อ่าสำหรับการลงทะเบียนเกษตรกรหน้าปีนะครับปีหน้านะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับปีก็ประมาณนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าทางเกษตรมีนโยบายให้ลงทาง ฟาร์มบุก นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีนี้นะครับทางบ้านเนี่ยแกมีอยู่ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะ แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนใหญ่ก็ยังส่งเอกสารกับ เกษตรอำเภออยู่นะครับ อันนี้ก็มาบอกให้ เอฟ ซี ฟังนะครับ บอกให้ เอฟ ซี ทั้งสองฟังซื่อๆ นะครับเป็นความรู้ เป็นเกร็ดความรู้เป็นการถามข่าวถามข้าวกันนะครับอานนท์เซียนนนท์สาวเอครับงวดที่ผ่านมานะครับเขาเรื่องตัวเลขแนวทางของเฮาต่อไป นะครับการทำคลิปพูดคุยกันไปนํ บาง ท่านอาจจะว่าการทำคลิปสดนะครับต้องให้ได้แปดนาทีเป็นอย่างต่ำนะครับกับพูดคุยถามข่าวถามข้าว กับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ไปสักก่อนนะครับเรื่องของตัวเลขแนวทางได้แน่นอนนะครับ อาเซียนนนท์สาวเอครับงวดที่ผ่านมานะครับสุดจับคู่หลุดไปนะครับ วิ่งสี่กับหก ปรากฏว่า หกมาบนนะครับ แนวทางนะครับก็คือที่เฮาฮู้กันนะครับ ห้าหก กับสามหนึ่ง สุดจับคู่เส้นนนท์สาวเอมีเฉพาะสามสองนะครับเฉียดแต้มเดียวนะครับบน ห้าหกอ่ามีสี่หกนะครับเนี่ย ทั้งบนทั้งล่างจะเฉียดแต้มเดียวนะครับเนี่ย อ่าเพราะว่าล่างสามหนึ่งนะครับล่างสามหนึ่ง นะครับล่างสามหนึ่ง บนห้าหก เฉียดแต้มเดียวนะครับมีสี่หกมี อ่าสามสองนะครับเฉียดบนแต้มหนึ่งล่างแต้มหนึ่งนะครับนี่คือเซียนโนนสาวเอนะครับอางวดนี้นะครับได้มาแล้วสรุปแล้วมาเฉพาะเลขวิ่งเอาง่ายๆ อาเซียนโนนสาวเอนะครับมาเฉพาะเลขวิ่ง อางวดนี้นะครับมาติดตามกันนะครับใส่เวลาเขียนบ่โดนแป๊บเดียวนะครับ อาเริ่มจากกันเลยนะครับ อางวดนี้นะครับ อาเซียนโนนสาวเอนะครับ วิ่ง งวดนี้วิ่งหกกับห้า อ่ะ ปรากฏว่าหกยังคงอยู่นะครับสำหรับเลขวิ่ง หกยังคงอยู่นะครับอ่าแนวทางเป็นบนล่างนะครับ ไอ เอฟ ซี เป็นบนบวกล่างสูตรมัดรวม อ่าคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นเขียนตามเลยนะครับ อ่าจับคู่ครับ แอดวิไลเช็คเบื้องแล้วนะครับจะมี อ่าหนึ่งสองสามสี่มีแปดชุดนะครับชุดเต็ม อ่าเริ่มจากครับ ห้าเจ็ด ห้า แปด ห้าเก้า หกเจ็ด อ่าต่อทั้งนี้ได้ก็ได้นะครับหกเจ็ด หกแปด หกเก้า ต่อไปครับศูนย์หก แล้วก็เจ็ดหนึ่ง อ่า แปดชุดนะครับอ่าเซียนโนนสาวเอนะครับแปดชุด เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นย่ำกันเลยนะครับอ่าวิ่ง อ่าบนล่างนะครับเนี่ยถ้าเป็นบนล่างนะครับวิ่งหกกับห้าถ้าเปรียบเทียบงวดก่อนนะครับหกยังคงอยู่นะครับงวดที่แล้ววิ่งสี่กับหก งวดนี้ได้หกกับห้าจับคู่ครับห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า ศูนย์หกแล้วก็เจ็ดหนึ่ง อ่าตัวที่เส้นนนสาวเอวงกลมนะครับถือว่าสรุปเลยนะครับมาคลิปเดียวจบนะครับสรุปเลยก็คือนะครับตัวที่วงกลม อ่าเส้นนนสาวเอวงกลมไปที่ ห้าแปดครับชุดแรก ชุดที่สองครับหกแปด ชุดสุดท้ายคือหกเก้า เอาวงกลมให้สามคู่นะครับ วงกลมให้สามคู่นะครับ ตัวกันตัวรอง ศูนย์หก อ่าถือว่าสรุปแล้วนะครับอ่าสรุปให้วันที่อ่างวดที่แล้ว นะครับเซียนโนสาวเอสรุปให้วันที่ยี่สิบเก้านะครับ อ่ามื้อนี้สรุป วันที่ห้าครับมื้อนี้ วันศุกร์ที่ห้า วันศุกร์ที่ห้ากันยายน หกแปดอ่ะถือว่าสรุปแล้วนะครับ สรุปสามคู่แล้วก็ตัวกันนะครับคือศูนย์หก ห้าแปด หกแปด หกเก้า กันศูนย์หก อ่ะฝากแชร์ไปนะครับให้กำลังแรงใจเซียนโนนสาวเอให้กำลังแรงใจแอดวิไลนำอย่าลืมไปติดตามทางเพจให้แอดวิไลนำแล้วก็แชร์ให้แอดวิไลนำนะครับวิไลให้โชคแฟนเพจนะครับนั่นคือเพจจริงไม่มีเพจปลอมนะครับอาคลิปนี้จากลากันไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ